สมาคมอินเดียพัทยา ร่วมเมืองพัทยาจัดกิจกรรม International Day of Yoga เนื่องในวันโยคะสากล ที่ลานกิจกรรมแยกพัทยากลาง นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา มอบหมายให้ดร.พิทยา ภิรมย์อ้น ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา เป็นประธานเปิดงานกิจกรรมวันโยคะสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายลักษมัน ซิงห์ นายกสมาคมอินเดียพัทยา คณะกรรมการสมาคมชาวอินเดีย นักธุรกิจอินเดียในพัทยา และคนรักสุขภาพ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมงานกิจกรรม สำหรับกิจกรรม International Day Yoga ในครั้งนี้สมาคมอินเดียพัทยา จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยโยคะซึ่งเป็นวิธีออกกำลังกายที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน เพราะหัวใจสำคัญของการฝึกโยคะไม่ใช่แค่การฝึกฝนร่างกาย แต่ยังได้พัฒนาและปรับความสมดุลระหว่างร่างกายและจิตใจไปพร้อมกัน อีกทั้งเพื่อเป็นการฝึกโยคะบำบัดจิตใจและร่างกาย โดยธรรมชาติช่วยให้เกิดความสงบสุขระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติได้ โดยวันโยคะสากล จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน นับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมา ตามประกาศของที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติในปี สองพันสิบสี่ สำหรับโยคะเป็นการปฏิบัติเพื่อออกกำลังกาย ฝึกจิตใจ และกิจกรรมทางจิตวิญญาณที่มีที่มาจากประเทศอินเดีย โดยนายกรัฐมนตรีอินเดีย นเรนทระโมทีกล่าวต่อที่ประชุมสหประชาชาติในปี สองพันสิบสี่ เสนอให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่มีกลางวันยาวนานที่สุดของปีในซีกโลกเหนือฉลองเป็นวันโยคะสากล
Cheers. Cheers. Cheers.
เคลื่อนไหวข่าวสารสาระต่างๆและความบันเทิง แหล่งที่กินที่เที่ยวและขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆในจังหวัดภาคตะวันออกได้จากทุกแพลตฟอร์มของตะวันออกทูเดย์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ